จะเป็นยังไงเมื่อมีครูสายเย็นและสายร้อนมาสอนที่โรงเรียนชุมทรูมแห่งนี้ อากาศในโรงเรียนของเราจะเปลี่ยนไปในทันตา ครูขาอย่าตีกันนะ มาพบกับคุณครูสองคน คนแรกนั่งรถสีเย็นมาเลย นั่นก็คือเจ้าแม่น้ำแข็ง และอีกคนหนึ่งก็เป็นเจ้าแม่แห่งความร้อน แม่แบบนี้เราก็สามารถแยกออกว่าสีไหนเป็นของพลังอะไร สวัสดีจ้ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนประเทศที่มีความหนาวเย็นกันนะจ๊ะ รู้หรือเปล่าว่าประเทศแคนาดาเนี่ยมีความหนาวแล้วก็เย็นขนาดไหน เออรู้ครับครู ตอนนี้ฉันก็หนาวมากเลย เหมือนหลุดไปขั้วโลกเหนือเลยทีเดียวค่ะครูขาเฮ้ยมาเรียนกับครูคนนี้ทีไร ฉันน่ะตัวแข็งทุกทีเลย หนาวชะมัดเลยอะวันนี้มันน่าจะฝนตกไม่ใช่เหรอ ทำไมมันถึงหนาวขนาดนี้ และประเทศต่อไปที่หนาวเย็นมากๆก็คือประเทศกรีนแลนด์นั่นเอง เออฉันฉันแข็งไปหมดแล้วอะ นายยกตัวอย่างประเทศที่หนาวจะจัดมาให้ครูฟังหน่อยสิ ครูครับ เราจะแข็งตายอยู่แล้ว เอ่อ แล้วนี่พวกเธอเป็นอะไรอ่ะ เอาล่ะ เลิกเรียนแล้วตามสบายนะจ๊ะทุกคน เมื่อถึงช่วงเวลาพัก นักเรียนก็ยังคงเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำอะนะ คนนี้เธอทำอะไรอยู่นะ นี่เธอจะมาวาดรูปกระดานเล่นบนนั้นไม่ได้นะ ใครชอบวิชาครูก็ชอบไป ฉันไม่สนหรอก แล้วอีกคนนึงก็อยากจะถ่ายเซลฟี่แบบขำๆ แหม <laughs> ขำจังเลยอ่ะหือเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลัง ครู นี่เธอทำอะไรของเธอน่ะ ฮะนั่นเสียงใคร <gasps> นี่เธอจะเขียนคำว่าคลี่เหรอ เออเปล่าค่ะนี่หนูไม่ได้เขียนอะไรเลย ลองเขียนดูสิ น้อย เธอคงไม่รู้ว่ากำลังเล่นอยู่กับใครใช่ไหมฮะ สืยแล้วทำไมมันถึงกลายเป็นน้ำแข็งไปได้อะ วันหลังก็อย่าเล่นกระดานอีกเข้าใจไหม เออเข้าใจค่ะ สวัสดีจ้านักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนภูมิศาสตร์กันอีกแล้วนะจ๊ะแม่นี่เรียนภูมิศาสตร์กันกี่คาบกันเนี่ย เออครูเป็นอะไรไหมไม่รู้สิเฮ้ยทำไมฉันถึงเอาออกไม่ได้เฮ้ยปะโถเอ้ยฉันใจร้อนแล้วนะนี่ครูเป็นอะไรอ่ะไม่รู้ดิครูเราก็แปลกเหมือนกันนะ เฮ้ยเอาล่ะไม่ต้องการแผนที่หรอกเพราะว่าฉันเนี่ยจะใช้พลังของฉันไปกันเลยดีกว่ายื้อให้เหม็นปาก ฮะที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
Wow.
เอ้ยเออสาหร่ายติดเต็มหน้าเลยเอ้ยฮะนี่นี่นี่ นี่มันทะเลนี่นะเฮ้ยร้อนอะแบบนี้เราจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าซะหน่อยละครูพาพวกเธอมาที่นี่เพื่อศึกษาเมืองร้อนกันนะจ๊ะเธอรู้ไหมว่าที่นี่ที่ไหนอ๋อประเทศไทยค่ะเรารักประเทศไทย และสิ่งที่จะตามมาหลัง F ก็คือตัว F หารด้วยสองคูณด้วยแปด โอ้ง่วงชะมัดเลยเนี่ยตื่นได้แล้วนี่พวกแกไม่ฟังนะใช่ไหม งั้นฉันจะแค่ขี้มูกแล้วก็ปาใส่แม่มเลย ครูเราเนี่ยสกปรกโสโครกด้วยใจจริงๆเลย นี่ดูฉันได้อะไรครูน่ะ <laughs> ตลกดีอ่ะ นี่เธออย่าคิดว่าฉันไม่เห็นนะเอามือถือมาเดี๋ยวนี้ นี่เธอคิดว่ามันตลกนักใช่ไหมฮะมานี่ เออคือมือถือหนูเอาไปสิจ๊ะ จากมือถือกลายเป็นก้อนถ่านเลย นี่นายทำไมครูทำแบบนี้แบบนี้ฉันจะโทรหาใครได้ล่ะเนี่ย เอาละจ้ะวันนี้เราจะมาสอบกันนะจ๊ะ โอ้ตายแล้วยังไม่ได้อ่านหนังสือเลย สวยแง่เลย โอ้แค่อ่านข้อแรกฉันก็มึนแล้วอ่ะ เอาล่ะครูจะให้สอบประมาณสามสิบนาทีนะ เออเหอติด F แน่เลยข่าวนี้เฮ้ยพออ่านไปอ่านมาฉันก็งงอ่ะนี่เธอทำอะไรอ่ะก็ฉันจะโกงยังไงล่ะฉันติด F ไม่ได้อะเธอก็รู้แต่ก็ระวังล่ะถ้าครูเห็นก็เป็นเรื่องเลยนะฮะนี่พวกเธอทำอะไรกันอ่ะ <gasps> จื้ยครูจับได้เหรอคะเออไม่ไม่ไม่ได้หนูไม่ได้ไปทำอะไร นี่เธอเออ เพื่อนเป็นอะไรอ่ะ ฉันแข็ง นี่เธอแบมือมาสิ อืมนึกว่าฉันไม่รู้เหรอ ถ้าเกิดไม่อยากแข็งตายก็ทำข้อสอบดีๆไปเลยนะพวกเธอเนี่ย เอาละกลับไปเป็นเหมือนเดิม เออ คือแผ่นโกงจะไปไหนอะก็ครูน่ะจับได้แล้วนะสิ ทำไมถึงไม่เตือนแล้ว ก็เตือนแล้วไม่ฟังเองอะ คุณครูโซเฟียสุดฮอตของเราน่ะแกชอบให้เกรดโดยการเผากระดาษ โอ้โหดูสิคนนี้ได้เกรด A เลยเชียวนะเนี่ย แล้วมาดูครูพลังเย็นกันบ้างเธอจะให้เกรดด้วยน้ำแข็งหรือเปล่ากันนะเอาล่ะคนนี้น่าจะได้ B เหรอว้าวว้าวเย็นสะใจเชียวล่ะ โอ้ยวิชานี้อีกแล้วเหรอเนี่ยไม่ว่าฉันจะตั้งใจขนาดไหนฉันก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีนี่ครูเขียนภาษาเอเลี่ยนหรือยังไงกันนะนี่เธอดูสิฉันเรียนไม่รู้เรื่องฉันก็เลยวาดรูปเล่นน่ะเธอว่าสวยไหม <laughs> ครูตลกดีนะนี่เธอทำอะไรน่ะเออเปล่าค่ะหนูเปล่าเธอเอากระดาษมานี่เลยนะ เออคือ เฮ้ยเธออยากจะโดนดีใช่ไหมอ้า กลายเป็นถ่านไปแล้ว ถ้าเธอยังไม่อยากจะกลายเป็นถ่านแล้วก็ตั้งใจเรียนสักไม่งั้นพวกแกจะเจอดี นักเรียนแล้วก็คุณครูต่างก็ต้องมากินข้าวเที่ยงกันทั้งนั้นแม่มานั่งข้างๆครูเย็นๆแบบนี้จื๋ยครูกินน้ำแข็งเหรอคะเนี่ย แล้วไม่กินอย่างอื่นเลยเหรอคะอืมกรอบดีจังแล้วครูสุดฮอตล่ะโอ้โหนี่ล่อพริกเป็นอันๆเลยเหรอเนี่ยอืมอร่อยจังเลยแต่ว่ามันร้อนไปหน่อย อืมอาหารแช่แข็งแบบนี้สิที่ฉันชอบอือแม่ทำเค็มมากเลยค่ะครูขาช่วยอุ่นให้มันร้อนหน่อยสิคะ ฮะอ๋อได้เดี๋ยวฉันช่วยเองโอ้โห จากซุปอุ่นๆกลายเป็นร้อนเดือดเชียวนะเนี่ยอร่อยมากค่ะครูเจ๋งมากเลยค่ะเออครูคะมันร้อนมากเลยยังไงช่วยทำให้มันเย็นหน่อยได้ไหมคะได้เลยจ้ะว้าวดีจังอืมหอมอร่อยแม้พวกครูครูเนี่ยก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยใครว่าพวกเขาจะดุกันล่ะ วิชาประวัติศาสตร์ใครก็ว่าน่าเบื่อกันทั้งนั้นแต่ไม่ใช่เมื่อเราได้เรียนกับครูสายเย็นโอ้โหครูสายเย็นวันนี้เธอแต่งตัวจัดเต็มกันเลยทีเดียววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมนุษย์ถ้ำกันนะจ๊ะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการหาอาหารตอนที่เรายังเป็นมนุษย์ถ้ำกันก่อนเจ้ยพวกเธอเคยล่าสัตว์กันหรือเปล่าเจ้ยเออหัวเกือบเย็นน่ะเอาล่ะตอนนั้นน่ะมีพายุหิมะ เสร็จแล้วก็มีหมีป่าเข้ามา ครูพอเถอะ หนีเร็วพวกเรา สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนสถิติกันนะรู้หรือเปล่าว่าสถิตินั้นสำคัญมากๆค่ะสำคัญเหลือเกินหนูนี่เบื่อจริงๆเลยเอาล่ะวันนี้เราจะมาเรียนหัวข้อน่าเบื่อกันนะจ๊ะอ๋อใช่น่าเบื่อจริงๆด้วยอ่ะ เฮ้ยเอาฉันรู้แล้ว ถ้าน่าเบื่อแบบนี้ไปดีกว่าหืมอะไร คือไม่เห็นงั้นออกไปก็แล้วกันแฮ นี่เธอจะไปไหนของเธอน่ะฮะ เธอทำไม่ได้หรอก ลื่นลื่นลื่นบอกแล้วว่าอย่าโดดเรียนวิชาฉันค่ะไม่โดดแล้วค่ะเมื่อกี้ครูว่าอะไรนะคะ ใหญ่นั่นโดดดีแล้วไม่ล่ะ แล้วเรามาดูฝ่ายของคุณครูสุดฮอตเวลาสอนประวัติศาสตร์เธอจะทำอย่างไร ว้าวพลังของเธอนั่นเหนือข้าจริงๆสอนไปนักเรียนก็ผวาไปมันก็เลยฟันแล้วก็ชักดาบออกมาจากนั้นก็จุบจุบจุบแล้วก็แทงไส้ไหลกันเลยทีเดียวทีนี้มันก็ได้มงกุฎมาแทนรู้ไหมว่าพระราชาชั่วร้ายสามารถครอบครองอาณาจักรได้ยังไงแต่หนูรู้สึกจะหัวใจวายแล้วค่ะฉันจะฆ่าแก เข้าถึงบทบาทได้รับออสการ์แน่เลยปีนี้ เอาล่ะวันนี้ฉันหงุดหงิดมากงั้นเราก็มาสอบกันเลยก็แล้วกัน มาสายจนได้จื๋ยนั่นอะไรอ่ะสอบเหรอ รู้แบบนี้ไม่มาโรงเรียนดีกว่า มาสายอีกเหรอเนี่ยมานั่งสอบเดี๋ยวนี้เลยนะ หนูหนูไม่อยากสอบหนูขอไปก่อนนะคะคือหนูปวดท้องนะคะ นี่เธอจะไปไหนนะฮะ จะหนีไปไหนมานี่ซะดีๆ ครูก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะโอ้ตายแล้วเออฉันฉันทำแรงเกินไปหรือเปล่าครูครับผมรู้สึกไม่โอเคเลย ได้เวลาวิชาศิลปะของเราแล้วดูสิแต่ละคนก็นำผลงานเอิบนั่นก้อนอะไร เอาไงจ๊ะพวกเธอแต่นี่ก้อนอะไรอ่ะอ๋อนี่คือสิ่งที่เรากินไปแล้วแล้วมันก็ออกมาค่ะ ฮะนี่มันก้อนสิ่งปฏิกูลที่ไหนเนี่ยให้เกียรติลูกศิษย์ฉันหน่อยนะเพราะว่าเธอน่ะทำภูเขาอุนจินี่ทั้งคืนทั้งวันเลยนะเฮ้ยฉันโมโหแล้วนะงั้นก็กลายร่างไปซะ <laughs> ฉันอยู่ไหนช่วยด้วยช่วยด้วย ศึกของคุณครูสองคนที่ไม่ถูกกันเลยสักครั้งก็ยังไม่จบเฮ้ยฉันโกรธใช่ฉันก็โกรธเราเป็นครูเราก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีนะใช่งั้นเราก็มาโอ้นี่เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วเหรอเนี่ย ฮะแล้วพลังของฉันล่ะนั่นสิพลังของฉันก็หายไปอ่ะ แล้วฉันจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงกันน่ะ หากเป็นคุณคุณอยากจะมีคุณครูสายร้อนหรือสายเย็นกันนะหรือว่าคุณชอบทั้งสองขั้วกันล่ะอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราล่ะหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งช่องของเรา คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสุดฮาแบบนี้จาก Troom Troom Wow